สวัสดีนะคะทุกๆคน ช่วงนี้หมาแมวนะคะ หมาแมวขึ้น ทำหมันแล้วก็ยังขึ้นนะ ยุ่งเลยช่วงนี้ค่ะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะของเราก็ตามนี้เลยนะคะ10บนนะคะ10บน36097ค่ะ36097นะคะ เด่นๆก็ที่7976นะคะ0906ค่ะ วันนี้อาจจะมีเบิ้ลนะคะ ก็จะเป็น07กัน07เป็น01นะคะ กัน1เป็น7 7เป็น1ก็ตามนี้นะคะก็ นี้ไปแต้ม164แล้วก็94นะคะ กัน6699ค่ะ กัน6699นะคะตามนี้เลย นะคะ กัน6699นะคะ เบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนะคะ3ตัวก็อยู่ที่3ตัวก็อยู่ประมาณนี้609นะคะ609 709ค่ะ นี่ค่ะ3ตัวนะคะ แล้วก็649นะคะ แล้วก็640นะคะ649 640ค่ะ นี่เลยนะคะเด่นๆของเขาทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP รวมเลยนะคะ ตัวนี้เลขวิเคราะห์ก็ตามนี้เลยนะคะ วันนี้หมานี่ไม่ไหวเลย เดี๋ยวไปออกไปดูหมาก่อน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะ22นะคะ ลืมลงวันที่ให้นะคะ 22/3 นะคะ65นี่เลยค่ะตามนี้เลยนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ คุณมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะเลขที่น่าจะมานะคะอาจจะเบิ้ลนะคะวันนี้นะ มีสิทธิ์เบิ้ลได้6699นี่แหละนะคะ สายรูดก็6กับ9ไปเลย3ตัวก็609นะคะเด่นๆนะคะ609 639นะคะ เราลืมเจาะอีกตัวหนึ่งนะที่น่าจะมานะคะกันนะคะ กันเจาะนะคะ กันเจาะก็จะเป็น3639นะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย